อืม
พอดีอยู่โรงพยาบาลค่ะเดี๋ยวโทรมา
โอ้เดี๋ยวก็ลบลูกตุ่มไป
ก็เขากลัวตอนเขาเคย
พอแล้วลบ
ที่ยายเป็นอ่ะ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กดกระดิ่งนะครับ และที่สำคัญฝากนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นค่าอาหารน้องม้า ในช่องก็จะมีทั้งการขี่ม้า เลี้ยงม้า ฝึกม้านะครับ ตกปลาดำน้ำยิงปลา การปลูกหญ้าแพงโกล่า การทำการลักน้ำนะครับ แล้วก็หลากหลายสาระเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจะพาไปดูการห่วงข้าวนะครับ การห่วงข้าวคือพิธีกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีคนที่ห่วงนั้นนะครับ ใช้ข้าวเหนียวนะครับ และต้องมีครูนะครับ ในการทำไม่ได้ทรงเจ้าเข้าทรงใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นพิธีการที่ ใช้สำหรับเวลาเด็กเกิดใหม่นะครับ แล้วก็อยากจะทราบว่า เด็กเนี่ยเป็นใครมาเกิดนะครับ เวลามันเป็นโคลิกนะครับถ้าภาษาปัจจุบันก็เป็นโคลิกก็คือร้องไห้งอแงนะครับ แล้วก็ผู้เป็นพ่อเป็นแม่หรือตายายเนี่ยอยากจะรู้ว่าใครมาเกิดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอยู่ในวงเครือญาติไม่ฝ่ายพ่อก็ฝ่ายแม่นะครับ ทีนี้เนี่ย แต่ละภาคนะครับ ผมไม่ทราบว่ามีแบบนี้กันทุกภาคหรือเปล่านะครับ แต่ผมเห็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กก็คือเป็นภาคเหนือนะครับโซนนี้ก็ยังเป็นภาคเหนือนะครับอำเภอ Maesot นะครับ ก็จะมีพิธีการแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะถามหาชื่อนะครับ และสังเกตดีๆ ด้ายที่เขามัดมือไว้นั้นไม่ได้มีการขยับข้อเหวี่ยงนะครับ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ในการจะขยับนะครับ และสิ่งที่ คุณยายนะครับ เป็นคนทำห่วงข้าวเนี่ย ท่านก็ขอกับพระแม่โพธิ์ศพนะครับ คือใช้ข้าวเหนียวเป็นตัวห่วงนะครับ ก็คือ ข้าวเหนียวเนี่ยจะหมุนเองนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ พิธีกรรมนี้นะครับ ภาคไหนมีบ้างนะครับ ก็ลองทักทายกันมาได้นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละภาคนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ
เอาย้อนไปเลยนะ
เนี่ยจ้ะ
เอ
เขาจะเอาหัวใหญ่ๆเขาโอ้โหเอาไว้แล้วเขาใจงานน้อยเดียว
อ โอ้เอาหัวนี่ละ แล้วก็เอาดอกขาวลืมบอกว่าเอาก็บอก
อืมครับดีกับว่าเขาตัดดอกขาวมาตัวน้อยเนาะ
เออเพิ่นเอาดอกขาว
เพราะว่าใครรู้ว่ามันจะเอาทูบอ่ะเออเอาเทียนบ่
ไข่ก็ได้
อันนี้ ก็จะเป็นเนี่ยข้าวเหนียว ผ้าอ้อม แล้วก็ดอกไม้เทียนธูปเอาธูปเบาเทียนเนาะ
แล้วมีขันปูเนี่ยถ้าเราเอาหัว ไม่ใช่ขันแล้ว
นี่จะทำพิธีการห่วงข้าวเพื่ออยากจะรู้ว่าเด็กคนไหน
ใครได้ก็ได้ร้อยหนึ่งก็ได้
เออ
มาเกิดจะได้รับขวัญหรือใครรับขวัญ เวลาละอ่อนมันให้อ่ะ ละอ่อนมันจะได้ไม่ให้อ่ะ
อยากให้หูกับว่า
อ๋อตอนนี้ก็มีส้นสูงเหมือนกันนะ
เออ เจ้า ผม จานมาเดี๋ยวนี้ เขามาขอพ่อแม่แม่พระโคโสบ้า เด็กน้อยนะ มันให้มันห้องมันใครได้ชื่อได้เสียง ถ้าหากว่า ถ้ารักแล้วถ้ามาแม่นตัวก็ขอแม่พระโสนั่งออกเตียวถ้ามาใจอย่าไปนั่งไปเตียวนะ
ระบบดีอะ
ลูกมือเห็นไหม
เที่ยว4 บาทเนี่ย064อะ
บ่ได้สักเที่ยวอ่ะจ๊ะป่ะเออว่า อ่า
เออ เด็กน้อยผู้นี้ มันเป็นฝ่ายตังได้มาเกิดอย่าไปใครได้เป็นเจ้าพาเจ้าเสียฝ่ายตังแม่เนี่ยเด็กน้อยนี่กะ ถ้าก็ฝ่ายตังแม่นั้นก็ขอแม่พระโคศกออกย่างออกเตียว อย่าบาใจนะอย่าไปย่างไปเตียวนะ ถ้าฝ่ายตังแม่เด็กน้อยนะถ้าก็แม่นั้น ก็ขอหึงออกย่างออกเตียว ย่างเป็นกงดงเป็นกว้าง ย่างวงกลมเลยถ้าว่าแม่นั้นก็คือไปถ้าบ่ใจอย่าไปดิ้นไปตวงนะ ไผ่บ่ใจอย่าเชื่อเนอะ ถ้าว่าแม่นออกเดินไป ถ้าบ่ใจอย่ามาแซง ถ้าไปตังแม่เขาแม่นแตะนะ อ้าวก็คือ ออกย่างออกเตียว ก็เดินไปกงวงกว้างๆบ่ใจ ฝ่ายตังป้อเด็กน้อยนี่กะ ถ้าก็ฝ่ายตังป้อเขานั้น แม่นะฮือออกย่างออกเตียวเอาถ้าเป็นฝ่ายตังป้อเขาอะ ไปเลยย่าง เดินหน้าไป ไปแตะๆถ้าเป็นฝ่ายตังป้อเขาอะ ป้อเด็กน้อยอะถ้ามาแม่นะ ออกย่างออก เดินไปย่างไปเว้ย อย่าไปจ้าไปย่อมแย้มย่อมแย้ม อ่ะเดินไกลๆย่างเป็นกงเป็นวงกว้างๆออกจะโลนจะโลนเลยอันเขาอย่าบาเจี้ยเนอะ แต่บาใจนี่บาเจี้ยเลยอะบาใจนะ ย่างจะจะอีบาใจละ ไปแตะๆไปสุดขีด เอาไป ไปเลย ไปเถอะไปตามใจ ไป เอาจอด จอดนิ่งๆจอดนิ่งๆอย่าไปตั้งใดจอด อ้าวถ้าว่าฝ่ายตังพ่อเขาแม่นแต่นะตะวัดขึ้นหลัง อ้าวตะวัดขึ้นหลัง ตะวัดขึ้นหลัง ถ้าว่าแม่นแต่นะ อ้าวตะวัดขึ้นหลัง อ้าว ย่างบ่อยๆ มันแม่นบ้า อ้าวไป ไป
ตกใจกับปุ้งเนาะ
เอาลูกใหญ่แล้ว
เอาละจอดละจอดจุกก่อนจุกก่อนเอาอู้กันก่อนจุกก่อนเอาอู้กันก่อนเอาอู้กันก่อนเอาอู้กันก่อน เอาอู้กันก่อน ไม่
ไม่บอก
ใครตาย
เอาคนใหม่นี่เลยบ่ที่ตายกำลังนะอ้าวนี่เอาป้อ4,000เนาะ
ไม่ก็ได้เก่าก็ได้ ฮะ
4,000ป้อหลวง
แม่นพ่อหลวง4,000บ่ อย่ามาเกิดกับลูกกับหลานนี่ ฮะถ้าแม่นพ่อ4,000อย่ามาเกิดเป็น เจ้าผ้าเจ้าเสีย มาเกิดกับหลานเนาะลูกบ่หลาน
เป็นป้อ ป้ออันนี้
เหลนดิ
เหลนนะกันเนาะเหลน
เลนบ่
เป็นเหลน
เป็นเหลน
เป็นเลนเป็นหลอนไปละเนาะถ้าอย่ามาเกิดกับนั้น
คนนี้เป็นหลานอันนั้นเป็นเหลนอ๋อเหลนเป็น
ก็ขอฮื้อ แม่พระโพธิศพออกย่างออกเตียว
พ่อสีวันยาโนยาใจว่า ถ้าใจก็ขอให้หมุน ถ้าบัดใจก็ไม่ต้องหมุน
บ่ใจอ้าวไปแฮะ
ไปตรงไหนเอาแม่บ่
อืม
อัน แม่น้อยบ่ แม่หลวงน้อยบ่
ถ้าว่าแม่ไม่หลวงน้อยนั้น
แม่หลวงน้อยยาโนยา
แม่มอนน้อยนั้นก็ออกย่างออกเตียว
แม่นว่า
อ้าว ถ้าเป็นแม่มอนน้อยนะ คือออกย่างออกเตียว
แม่มอนนะ อ๋อมาทั้งสองเลยวะ
มอนน้อยออกย่างออกเตียวก็มาเกิดกับลูกกับหลานเหลนร้อนมาเป็นลูกเป็นเต้ามันก็เอาออกย่างออกเตียว หาย่างบ่อยๆย่างงามๆ
โอ้ใช่อันนั้นนั่นแหละเนาะ แต่ตัวดำๆเหมือนจัดก่อน
ไปใจๆ อ้าว
อันนี้ก็ดำเลยดีโอ้เป็นหลวง
อ้าว
โอ้
อ้าว
ให้อยู่ดีๆ
ลุกก่อนมาได้มาเกิดกำเตี้ยวมาได้ได
มากับมาเป็นลูกของน้องสาวมันคนนะเป็นหญิง ขาวอย่างที่พิษ เหมือนเลยเนาะเหมือนกันเนาะขาวก็เท่ากันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะบอก
อ้าวถ้าว่าเป็น ถ้าแม่นไม่หลวงน้อยแต่นั้น อ้าวฮือย่างขึ้นหลัง ฮือตะวัดขึ้นหลัง ถ้าแม่นแต่นะ ตะวัดขึ้นหลังเลย ไปแตะแตะย่างเลยเว้ย ตีเป็นกงเป็นบงฮึกฟางไปเว้ย ใจไป
มันได้ตุ้มแขนเลย
อันเขาอย่าไปใจเจี้ยนะ ไปใจ ไปเว้ย ไป ไปเว้ยตีเป็นกงเป็นบงกว้างไปแตะแตะ กดศอก
เอาแห้งๆเลยเอ้า
เอาแห้งๆเลยเอา
เอา
แม่พระครูโสบจะเด่นเลยอ่ะ
เอาโดนหัวคนใส่แว่นอะ
ไป
<laughs>
ไปตามใจ
ว้า เออเจ้าละเจ้าละหยุดหยุด
อ้าวพอ
เมื่อมีการห่วงข้าวได้แล้วนะครับ ทราบแล้วว่าใครมาเกิดนะครับ เป็นญาติฝั่งไหนใครมาเกิดทีนี้เนี่ยก็จะถามหาละว่าจะเอาใครรับขวัญนะครับ เพราะว่า เด็กเนี่ยเวลาเกิดใหม่จะต้องมีการรับขวัญกัน ทีนี้นะครับ เด็กเนี่ย จะเอาใครรับขวัญและรับขวัญด้วยอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าชุดใหม่นะครับสร้อยนะครับแหวนนะครับเงิน หรือจะเอาอะไรนะครับ บางคนก็แค่ต้องการให้รับเป็นลูกเป็นหลานเท่านั้นเองนะครับ ไม่เอาทรัพย์สินใดๆนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะทักใช้ keyword ตัวไหนนะครับ ให้มันกระชับและก็ถูกต้อง
คือสลับฮับบ่
ฮะ
ทั้งสลับฮับกับให้มันหมุน
ถ้าไปคือพ่อมันหอบนานก็คือออกง่างออกเตียว
ไม่ไผ อืม
มาใจอย่าไปไปไหนนะ ไปบ่ไผ่จุด เอาไป
อ๋อ
คือเจียมฮับบ่ ฮะ คือเจียมฮับบ่ คือไปฮับดี
อืม
ใช่
ไอ้ไพ่บ่ไอ้ไพ่ <coughs> ไอ้เนื้อไอ้ไพ่ฮับบ่ ฮะ เป็นแม่มาแม่สุขำเมียอนุญาตแต่ละเฮ้ยไอ้ไพ่ฮับบ่ถ้าฮับกับหมุนเด้อ
ใช่อย่าคือไปฮับ
น้าพลนะลองน้าพลนะ
หืม
ถ้ามีไผ่พ่องที่อยู่บ้านกี่คนนี่
อ่า เออน้องโพนบ่น้องโพนบ่ ไอ้น้องโพนอะ ถ้าไอ้น้องโพนฮับก็ฮือหมุนเลยเด้อ ฮือหมุนเลยหมุนแห้ง
แม่น แม่นน้องพูดแต่ไปไปเว้ย ลูกลาบ่น้องหลาน
ๆ <laughs> บนลาเตียงก็ใกล้ๆจะลา
อ๋อ
แต่แกดูแลแม่หลวงนะ
เออ
ไปเว้ย
อยู่ใกล้แม่หลวง
ขนลุกเลยอะเรื่องนี้เองอะ
ไปเว้ยไปเว้ยไป
ไอ้โหนี่
ไปเลยไปเลย
เออเอาแห้งๆแห้งอย่างตะเกียบ
ไป
อืม อืม
ไป
เอาแห้งๆเลย
ไปใจว่า
อืม
โทรมาค่ะเดี๋ยวโทรมา
โอ้เจ้าก็ลบลูกตุ้มไป
ต้องกลัวต้องเคย
พอแล้วลบ
ที่ใหญ่เฟงอ่ะ
แต่งบัง
เกียวเปิ้น
ก่อน
ตกใส่
เกียวว่านั่นล่ะ
ปอกอุ้ยอย่าง
เอาขันข้าว ผ้าใหม่เสื้อใหม่เอาละเนาะกับป้ายมงคลนี้เนาะ โอ้ยป้ายมงคลนี่สั่งมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าบนเสาก็ดีละ ยอมก็ออกแง่งออกเตียว ขันข้าวเสื้อใหม่อย่าชุดหนึ่งเนาะ แล้วก็ป้ายมงคล เอาอย่าง
ทิ้งทำไม
เอาอย่างดี เอาสตังค์บ่ ฮะ เอาสตังค์กะ ฮะ เอาสตังค์เอาไปสานเนาะ เอาว่าเอาก็ออกแง่งออกเตียวไปสานน่ะ
สตังค์สตังค์ไอ้วะ <laughs>
เอาสร้อยบ่ ฮะอย่าเอาสร้อยบ่ อย่าสร้อยกับมันกะ ฮะ เอาแหวน อย่าเอาหยัง อย่าเอาแหวนว่าเอาสร้อยเอาแหวนเนาะ
เอาแหวนกับหมุน
เอาแหวนจะเอาแหวนก็คือไป เอาแหวนก็เอาละจ้ามันก็บ่มีอย่างเนาะ เอาแหวนก็จ้าดีแล้วดู เอาสั่งละเขาบ้างเหรอ เอาสั่งละไว้ให้เขา
เอาแหวน
เอาออกแง่งออกเตียวไปไปแตะ
ผู้ใจมักจะเป็นอย่างนี้นะ
ไปแตะ
เออ
แหวนก็เลิกมาเถอะ
ก็พอ
เอาซื้อเอากี่วงก็ได้
นะนั่นแล้วนะเอาก็เก็บเอา แหวน
พอมันเป็นผู้หญิงเอาสร้อย
เอาจุกก่อน
ดูเป็นสยาเอาสร้อย
จุกก่อน
เป็นไอ้เจี๊ยบเอาแหวนผู้ใจเอาแหวน
จุกจุกจุก
มานะ
หลับดีนอนดี
เอาหัว เมื่อรับก็นอนดีๆเนาะ
หลับดีๆหลับดีนอนดีเอาไม้จีไปดินไปตวงเอาไป
นั่นไปละ
ไปเลย
แต่ก็กลัวเข้าตัวติ้วอะไรโอ้
เอาละ
อยากมูแต่เนาะ อยาก
มันก็เป็นเต้นะ
น่าจะอักเสบแล้ว
เลขที่ออกนะครับก็ไปออกกับคุณน้าของผมนะครับเป็นน้าชายนะครับแล้วก็ ลูกเนี่ยอยากให้รับขวัญนะครับด้วยแหวนนะครับซึ่งแหวนจริงๆแล้วนะครับใช้แหวนปลอมได้นะครับไม่ต้องเป็นแหวนที่มีราคาค่างวดแพงๆแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยแหละมันคือ ยังไงอ่ะเด็กร้องไห้นะครับก็เขาก็อยากแค่ให้มีคนรับขวัญด้วยสิ่งของต่างๆสร้อยถ้าเอาสร้อยก็เป็นสร้อยปลอมได้ไม่ต้องเป็นสร้อยจริงไม่ต้องไปเสียเงินทองแพงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำพิธีแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูนะครับหรือไปให้ดูเนี่ย ไม่มีการที่จะ คิดนะครับเอาผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นมีแต่เพียงแค่ให้ทำถูกต้องตามสิ่งที่มันเป็นนะครับก็คือพูดง่ายๆก็เด็กร้องไห้เนาะ ก็มีการรับขวัญอยากรู้ว่าใครเป็นใครมาเกิดนะครับ สำหรับพิธีการเนี้ย มันก็เป็นพิธีของสมัยอดีตนะครับสมัยโบราณซึ่งหาดูได้ยากแล้วแล้วก็เลยถ่ายคลิปนะครับเอามาให้ดูเพราะว่าลูกผมเนี่ยสองคนก็ดูหมดเหมือนกันนะครับแม้แต่ผมตอนเด็กๆแม่ก็ไปดูมาเหมือนกันนะครับและในการดูนะครับก็เป็นสิ่งที่สะอาดและบริสุทธิ์ก็คือใช้ข้าวเหนียวนะครับขอพระแม่โพธิ์ศพในการที่ดูนะครับก็ถามว่าปฏิเสธได้ไหมว่าเป็นไสยศาสตร์ หรือเป็นวิชาก็ไม่ปฏิเสธนะครับเพราะว่าเขาจะมีครูบาอาจารย์ที่สืบทอดกันมานะครับเป็นรุ่นต่อรุ่นซึ่งทุกวันนี้หาดูได้ยากแล้วนะครับอย่างเช่น การที่จะขอขมาพระแม่คงคาโดยการที่ลอยกระทงนะครับก็นี่นะครับผมเองตอนเด็กๆก็สงสัยว่าน้ำที่เราใช้เนี่ยทำไมต้องไปลอยกระทงนะครับก็เหมือนกันนะครับผมทำการลักน้ำลงมานะครับในช่องก็จะมีนะครับบอกวิธีการทำการลักน้ำนะครับแล้วน้ำที่ผมมาใช้เนี่ยก็ใช้อาบใช้กินนะครับกับม้าปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับใช้น้ำขึ้นข้างบนเนี่ยถามว่า เสร็จปุ๊บเราใช้อะไรบ้างล้างสิ่งปฏิกูลบ้างอาบน้ำบ้างนะครับทั้งดีทั้งร้ายใช้ดื่มใช้กิน ก็เป็นทั้งประโยชน์นะครับแล้วก็บางทีบางครั้งเนี่ย ผมก็เลยถามยายว่าเพราะอะไรนะครับยายก็บอกนี่ไงเหตุผลเราก็เลยมาเหมือนมาขอเขามาเจ้าแม่คงคานะครับพระแม่คงคา เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับแต่มันเป็นการสอนว่าเวลาเราใช้อะไรไปแล้วเราควรที่จะ เห็นค่านะครับหรือกตัญญูต่อสิ่งที่เราได้นำมาใช้นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าเป็นเรื่องของเรื่องศาสนาหรือเทพอะไรเงี้ยก็นั่นอีก step หนึ่งนะครับทีนี้เนี่ย สิ่งที่ผมชอบก็คือไม่มีการ เอาชีวิตสัตว์มาสังเวยนะครับไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาอยู่ในพิธีกรรมนะครับผมชอบตรงนี้เพราะนี่คือสายขาวนะครับ นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะอยู่คู่กับสังคมเราไปได้อีกนานเท่าไหร่ผมไม่รู้แหละแต่พอดีเนี่ยผมเห็นก็เลยคิดว่าถ่ายไว้ดีกว่าจะได้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับและผมก็เชื่อว่าแต่ละภาคของประเทศไทยนะครับที่ยังคงมีวัฒนธรรมชุมชนที่ไม่ได้ก้าวกระโดดหรือเป็นสังคมเมืองเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีอยู่นะครับในการที่อยากจะรู้ว่าใครมาเกิดรับขวัญหลานรับขวัญเด็กยังไงนะครับผมเชื่อว่ามีนะครับแล้วก็แต่ละภาคเนี่ยก็มีแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิมนะครับคนอีสานนะครับซิกฮินดูนะครับมันมีผมเชื่อว่ามีนะครับแต่อาจจะหลงเหลือน้อยมากแล้วนะครับก็เลยอยากเอามาให้ดูนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นนะครับบางคนอาจจะบอกเฮ้ยโกหกก็เปล่าสร้างภาพหรือเปล่าในการทำ YouTube ผมคงไม่ให้ลงทุนขนาดนี้หรอกมาทำนะครับเพราะว่ามันจะเสียชื่อหลายๆคนเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งถ้าอยากรู้ว่าจริงไม่จริงเนี่ยก็ดูข้อมือคุณยายนะครับว่าหมุนไหมในการที่จะแกว่งเนี่ยมันจะต้องหมุนข้อนะครับไม่ใช่จับอย่างนี้แล้วให้มันหมุนเองมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็สิ่งที่ย้อยลงไปมันคือเส้นฝ้ายนะครับมันไม่ได้ใช่ไม้นะครับที่จะแกว่งกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจับผิดก็ไปจับกันเองละกันเพราะผมนั่งจับผิดตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะพี่สาวของยายก็เขาก็มีนะครับวิชานี้นะครับที่ห่วงข้าวนะครับซึ่งผมก็นั่งดูแต่เด็กนะครับจนผมโตมามีลูกนะครับผมก็ดูอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมมาลองทำมันทำไม่ได้นะครับ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่อยากจะได้สาระความรู้เนี่ยก็สามารถดูได้ใน playlist ของช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับกดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญฝากนั่งดูโฆษณาด้วยนะครับจะได้เป็นค่าอาหารน้องม้านะครับเดี๋ยวจะมีน้องม้ากลับมานะครับเพราะตอนนี้เอาแม่สองของมัจฉากับก้านภูเนี่ยไปผสมพันธุ์กับยิปซีนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอากลับมาถ้าท้องนะครับตอนนี้รออยู่ว่าสาวท้องแล้วเนี่ย ท้องหรือยังนะครับมีเด็กหรือยังถ้ามีก็จะเอากลับมาแล้วนะครับก็ ดูได้นะครับในช่อง สำหรับตอนนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวต้องเก็บขี้ม้าละไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ